ได้ไปหาอาหารมาให้น้องสงสารเมื่อวานเนี่ย ผมมาเจอพี่นะ แล้วก็ทีนี้ พี่ก็อ่ะกินเลยกินเลยนะโอ้เอาเลยแล้วโอ้ยหิวหิวหิว ห้าหกตัว นะเอาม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 าพี่มาพี่มาทางนี้พี่มากับผมให้น้องไปกิน แล้วนี่ผมก็ฝากไว้เลยนะ พี่ก็ให้กินทุกวัน บดเดี๋ยวผมก็จะมาให้เรื่อยๆนะเอาเนี่ยมากินเลยเอาถือถุงมาอ่ะเทเทพี่เท เทเลยเทเลย อ่ะเทเลยครับเทเลยเทเลย เอากินกินกินมากินเลยมากินเลยอ่ะกินแล้วเรียกเรียกเรียกนู่นอีกแมวแมว เอาอาหารแมวมาด้วย มามาอาหารแมวกับอาหารมามา กินเลยลูกกินเลยกินเลยโอ้หิวหิวหิว กินเลยกินเลยไม่ต้องละเทหมดเลยเทเทหมดเลยเออให้กินให้อิ่มกินให้อิ่มเดี๋ยวข้างในอีกข้างในอีก โอ้แมวแมวนี่ด้วย ข้างในด้วย มา เอาอาหารหมามาด้วย เดินได้ครับเดินได้ อาหารหมามาอาหารหมา อ่ะพี่ถืออาหารแมวแกะเลยแกะเลยให้แมวแมวมีกี่ตัว
แมว มีสามตัว
อ่ะไปไป เอามาแกะเทให้กินให้หมด อ่ะเดินเดินพี่พาเดินมากินมากินนะเอามาให้กินมาให้กิน เอ้ยเดี๋ยวเทน้ำมาก่อนครับเทน้ำมาก่อนเออ มันเปียกอ่ะเอากินโอ้โหโอ้ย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  ค่อยๆค่อยๆค่อยๆพี่ต้องเอามาให้เขาทุกวันนะฝากพี่ด้วยนะอ่ะไปเอาอีกตัว มีทั้งหมดกี่ตัวนะ6 ตัว อ่ะเทน้ำออกก่อน เจ้าของไม่อยู่ เจ้าของไม่อยู่ เออหิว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 เอากิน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  เอาอีกตัวหนึ่งเฮ้ย กี่ทั้งหมดกี่ตัว6 ตัว โอ้โหเอาหอมเหลือแต่กระดูกหมดเลยเนี่ย เอากินเลยลูกเอ้ย น่าสงสารดูดิ แล้วข้าวพี่หุงด้วยนะเมื่อวานเนี่ย
ครับผมหุ้งเลยครับ
หุงให้กินให้หมด เอามามามาโอ้โหน้องทั้งหมด7 ตัวกินแบบหิวมากเลยกินเลยกินเลยจะได้อ้วนๆ แล้วก็ฝากด้วยนะพี่ผมฝากอาหารเนี่ยพี่เอาให้กินนะ ให้อ้วนไปเลยนะ ก็เหมือนคนแหละนะครับเขาโดนที่พวกเรา เลี้ยงไว้เราต้องเลี้ยงเขาให้ดีนะพี่ฝากพี่ด้วย ฝากพี่ด้วยโอเคนะครับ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 ไปละไปละ